เพื่อนๆรู้จักปลานีโม่ใช่ไหมคะ ปลาการ์ตูนหรือที่เราเรียกปลานีโม่ เป็นปลาทะเลสวยงาม น่ารักมาก ตอนนี้สามารถเพาะพันธุ์ได้แล้ว ไม่ต้องจับจากธรรมชาติ ถ้าใครอยากเลี้ยงเจ้าปลานีโม่แสนน่ารัก ลองติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีครับ ปลาการ์ตูน เป็นปลาทะเลสวยงามนะครับมีสีสันสวยงาม จะเลี้ยงยากอย่างที่ทุกคนคิดไว้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงครับ เริ่มตั้งแต่ตั้งตู้เลยครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา แนะนำวิธี เริ่มต้นในการเลี้ยงปลาทะเลนะครับ เราจะตั้งตู้ปลาทะเลผมจะใช้ตู้ เก่าที่ผมมีเนี่ยนะครับเป็นตู้นาโนขนาด 16 นิ้วนะครับ ความจุก็ของตู้ใบนี้จะประมาณ 19-20 ลิตรนะครับ ขั้นแรก เราต้องมีตู้นะครับ เรามาดูอุปกรณ์นะครับหลังจากเรามีตู้แล้วก็ต้องมีกองผมจะใช้กองแขวนนะครับ มีเศษปะการังนะครับผมจะใส่ไว้ในกอง เพื่อจะได้เป็นที่อยู่ของแบคทีเรียครับ ผมใส่เลยแล้วกัน เศษปะการังผมก็จะใส่เข้าไป ตรงช่องว่างนะครับ อย่างนี้เต็มๆ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมจะใส่ ถ่านแท่งถ่าน คาร์บอนนะครับช่วยลดกลิ่น ก็ทำให้น้ำปรับสมดุลน้ำครับ ใส่ไปนิดหน่อยครับ จากนั้น ปลานีโม่ที่เราจะเลี้ยงนะครับเป็นปลาทะเลเราต้องทำน้ำทะเลครับ เราจะทำโดยการใช้เกลือวิทยาศาสตร์นะครับก็ต้องมีเกลือ วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ ส่วนผสม เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีนะครับ แล้วเราก็เตรียมน้ำที่ดีควรเป็นน้ำ RO นะครับที่มาจากเครื่องกรองตู้หยอดเหรียญก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีเราก็เอาน้ำประปามาพัก ในที่นี้ผมจะใช้น้ำประปานะครับผมพักน้ำไว้แล้ว1 คืนนะครับ แล้วก็จะอุปกรณ์ต่อไปก็คือเครื่องวัดความเค็ม อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ อุปกรณ์ที่วัดความเค็มจะช่วยให้เรา ได้ความเค็มที่ถูกต้องและเหมาะสมสำหรับการนำไปเลี้ยงปลานะครับ ความเค็มที่เหมาะสมนี่มันจะอยู่ที่ 30 ถึง 35 นะครับ ตามหน่วยตามเกรดวัดของเขานะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกผมจะใส่น้ำลงไปก่อน ผมจะผสม น้ำกับเกลือที่เขาเรียกกันว่าตีเกลือนะครับ แต่ผมจะใส่ไปในนี้เลยเพราะว่ามันเป็นตู้ใหม่เพิ่งตั้งไม่เป็นไรครับ เมื่อเติมน้ำ ได้ในระดับที่เราต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะเอาเกลือ ละลายในน้ำนี้เลยครับ เพื่อทำน้ำ ที่เป็นน้ำทะเลครับ จากนั้นก็คนเลยครับ กวนเลยครับ ให้เกลือละลายครับ ปริมาณเกลือ บางคนอาจจะสงสัยว่าต้องใส่ประมาณเท่าไหร่ แต่ละยี่ห้อก็จะมีเขียนบอกไว้ที่ข้างถุงนะครับ ว่าน้ำกี่ลิตรจะใส่เกลือประมาณกี่ลิตรนะครับ แต่ของผมนี่ผมใช้วิธี กะเอาเลยครับ กะประมาณเอา แต่ผมจะค่อยๆใส่ทีละน้อยก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ความเค็มมันยังไม่ได้ ผมก็จะเติมเกลือเข้าไปอีก แต่ถ้าความเค็มมันมากเกินไป ผมก็จะเอาน้ำเข้าไปผสม เพื่อให้มันได้ค่า จากเครื่องวัดความเค็มนี่ให้ได้ 30 อยู่ในช่วง 30 ถึง 35 ครับ เกลือเริ่มละลายแล้วนะครับ แต่ในกรณีที่เราเลี้ยงปลาไปแล้วแล้วเปลี่ยนน้ำปลาเราต้องผสมเกลือข้างนอกก่อนนะครับ ให้ความเค็มที่เราจะเปลี่ยนน้ำใหม่ที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยเท่ากับ ในตู้ เราต้องใช้ความเค็มที่เท่ากันนะครับ แล้วเราก็ถ่ายน้ำเก่าออก เราจึงเติมเกลือใหม่ที่เราผสม ตีไว้แล้วนะครับ อย่านำเกลือ ใส่เข้าไปตอนในขณะที่มีสิ่งมีชีวิตแล้วนะครับ อันนั้นไม่ถูกต้องนะครับ สามารถที่จะใช้หัวปั๊มเป่า ก็ได้นะครับ หรือว่า หัวออกซิเจน หรือ ปั๊มน้ำตัวเล็กๆนะครับ ปั่นนี่แหละครับ ที่เขาเรียกกันว่าตีเกลือครับ แต่ผมตีของจริงเลย ใช้มือตี หลังจากที่เกลือ ละลายแล้วนะครับ เราก็จะมาตรวจสอบความเค็มของเกลือ ของน้ำที่เราทำผสมเป็นน้ำเกลือนะครับ ว่าจะได้ความเค็มตามที่เราต้องการไหมนะครับโดยใช้ เครื่องวัดความเค็มนะครับ อุปกรณ์ตรวจวัดความเค็ม ความหนาแน่นของเกลือนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ต้องทำการ calibrate เซตให้เป็นอยู่ที่ศูนย์ทุกครั้งนะครับหลังจากที่ใช้นะครับ เมื่อเราได้มาเนี่ยเราก็ test calibrate ได้เลยครับ calibrate ก่อนเลยและหลังจากนั้นเราก็ นำมา ใช้ตรวจสอบได้นะครับมันจะแม่นยำยิ่งที่สุดนะครับ วิธี วัดความเค็ม ของน้ำในตู้แล้วนะครับ อุปกรณ์เขาจะมีตัวดูดน้ำมาให้นะครับ จับตาดูขั้นตอนให้ดีนะครับขั้นตอนของการวัดความเค็มน้ำในตู้นะครับเราก็จะ ใช้หลอดที่เขามีให้มานะครับบีบดูดน้ำมาให้เข้ามาในหลอดสักเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ อ้าปากแล้วก็ลองหยดที่ลิ้นของเรานะครับ การทดลองชิมว่าน้ำมีความเค็มหรือไม่นะครับ ไม่ใช่นะครับ เรานำ หลอดที่ดูดน้ำทะเลน้ำมาหยด ตรงบริเวณสีฟ้านี่นะครับ2หยดครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับปิดฝา แล้วเราก็ทำการส่องดูความเค็มนะครับ ตอนนี้ความเค็มที่ได้นะครับ คืออยู่ที่ประมาณ30ผมจะเซตที่ค่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า ตู้นี้ผมเลี้ยงปลา ปลาจะเหมาะอยู่ในช่วงความเค็มตั้งแต่28ถึง33นะครับ ผมก็เลยเลือกค่าที่30ไว้ทุกตู้เลยครับที่ผม อย่างตู้นี้เป็นตู้แรก ที่ผมฝึกหัดเริ่มต้นเลี้ยงนะครับตู้นี้มีอายุประมาณ6เดือนแล้วนะครับ เมื่อเราได้ความเค็มน้ำเป็นที่ต้องการแล้วนะครับเราก็เอากรองติดเข้าไปเลยครับ กรองแขวนนะครับ ต้องเอาน้ำใส่ ในตัวกรองให้ เต็มก่อนนะครับถึงจะให้มันเริ่มทำงานได้ครับ ผมจะตักน้ำในตู้นี่นะครับใส่เข้าไปให้เต็ม เมื่อน้ำเต็มนะครับเราก็เสียบปลั๊กได้เลยครับ กรองก็จะทำงานแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องใส่เข้าไปในตู้อีกก็คือหินนะครับ หินปะการัง หรือหินที่สำหรับเลี้ยงปลาทะเลนะครับ ผมเตรียมไว้แต่อยู่ในตู้นี้ แล้วเราก็จับ หินนี่จะเป็นหินเป็นหรือหินตายก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนเริ่มตั้งตู้ใหม่เนี่ย หินต้องเป็นหินที่ผ่านการบำบัดแล้วนะครับสำหรับท่านที่ใช้หินตายนะครับ เพราะว่า เราจะใส่แบคทีเรียเข้าไปแล้วก็ รันน้ำ ต่อไปอีกประมาณ30วันนะครับ1เดือนหรือมากกว่านั้นนะครับ จนกว่า ระบบทะเลทั้งหมดจะสมบูรณ์นะครับมีแบคทีเรีย แล้วก็ ส่วนเรื่องของค่าน้ำต่างๆค่า NO2 NO3 ค่าอะไรต่างๆผม จะใช้หลัก ของการ เปลี่ยนถ่ายน้ำ เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับน้ำเกลือเปลี่ยนใหม่ เพื่อให้ ระบบ ในตู้นี้มีน้ำที่มีคุณภาพ ใส่หิน เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ เอาไฟมาติดครับ จากนั้นนะครับ ผมจะทำการ ใส่ กุ้งนะครับ ก็เป็นอาหารของแบคทีเรีย สุดท้ายเลยนะครับพระเอกของงานเลยนะครับนี่คือแบคทีเรียนะครับ แบคทีเรียที่จะทำให้เกิด ความสมดุลของตู้ของระบบ แบคทีเรียนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ทุกสัปดาห์จะต้องมานำมาใส่ในตู้แม้กระทั่งเป็น ตู้ตั้งใหม่ หรือตู้ที่ เลี้ยงมาแล้วนะครับตู้เก่าเราต้องเติมแบคทีเรียนะครับเพราะแบคทีเรียเนี่ยจะไปช่วย กำจัดของเสีย ที่อยู่ในตู้นะครับ ของเสียจาก พืชหรือไม่ก็สัตว์ แบคทีเรียนี่สำคัญมากครับ ในนี้เขียนว่า1หยด ต่อน้ำ25 แกลลอนหรือ100 ลิตรนะครับแต่ในตั้งตู้ขั้นต้นนะครับ ตั้งตู้ครั้งแรกนะครับผมจะใส่ไปก่อนเลยครับ3หยด มากไปน้อยไปไม่ทราบแต่ผมขอชัวร์แน่นอน เขามีหลอดบีบแบบนี้นะครับ ผมใส่3หยดครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การตั้งตู้เริ่มต้นเลี้ยงปลานีโม่นะครับ ตู้นี้อีก1เดือน อีก30วัน เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะ ต้องใช้ต่อไปหลังจากนี้นะครับก็คือโปรตีน skimmer นะครับ ผมก็จะใช้ แบบ โปรตีน skimmer แบบจุก หัวจุกไม้เคาะกันนะครับเหมือนตู้นี้นะครับ เพราะว่าตู้นาโนมันเป็นตู้ที่เล็กนะครับ ใช้เท่านั้นก็พอใช้ได้เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือแบคทีเรีย เราต้องเติมทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ ส่วนค่าต่างๆค่าน้ำต่างๆผมยังไม่ลงลึกถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมยึดหลักการ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำ1 อาทิตย์ครั้งหรือ2 อาทิตย์ครั้งเพื่อให้ได้น้ำ ที่มีคุณภาพ ใหม่สะอาดอยู่เสมอนะครับปลาก็จะอยู่ได้มีความสุขครับ ถึงแม้ว่าเรา จะมัวเข้มงวดกับการตรวจ เรื่องค่าน้ำทุกส่วนท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำอยู่ดีครับ ผมจึงเลือกใช้วิธี ถ่ายน้ำเป็นประจำให้สม่ำเสมอเป็นวินัยเลยนะครับ เท่านี้แหละครับคุณก็จะเลี้ยงปลานีโม่ ได้ยาวๆนานๆนะครับ สำหรับ ผู้ที่สนใจ จะเริ่มเลี้ยงปลาทะเลปลานีโม่นะครับ ลองทำตามคลิปดูนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไร เข้ามาสอบถามได้ที่ คอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ช่วยกดติดตาม สับตะไคร้ด้วยนะครับ